บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮาครับพี่น้องครับคืนเดือนแจ้งแต่ว่าก็บ่แจ้งดอกครับมันเป็นหน้าฝน นะฮะเป็นหน้าฝนแต่ว่าก็พอ แนมเห็นเดือนอยู่นะครับผม ส่วนมากฝนสิตกยามมื้อเช้านะครับผม ตกช่วงตี 4ตี 5ครับ แต่ว่าก็พอเห็นเดือนอยู่นะครับ ทุ่งนาบ้านเรานะครับผม เอาทักทายสำบายดีอยู่ดีมีแห้ง ภาคกลางคืนครับกินข้าวแลงกินข้าวดึกนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับแล้วก็น้องอาร์ตครับคืนเดือนแจ้ง
สวัสดีครับ
มื้อนี้มีเมนูพิเศษครับ เมนูคนนอนนาคืนเดือนแจ้งสิเป็นหยังครับติดตาม ฝนก็ยังตกบ่ตกกลางคืนก็ตกกลางเว็นพี่น้องดังไฟก็ยากๆแหน่จักหน่อยหนึ่งต้องใช้ ความ พยายามมันเข้าไป
โอ้ลูกดี บึ้ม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 เลย
เมนูคนนอนนามื้อนี้นะครับผม ใส่เบ็ดกันได้ซ้ำนี่แหละครับฝนตกดูหลายปลามันบ่แล่นบ่หรือจังใดก็บ่ฮู้นะฮะ ได้น้อยเฮากินหน่อยครับ ได้น้อยกินหน่อย นี่ยังว่ากัน ปลาหมอย่างปลาหมอรุ่นลูกด้วยครับซ้ำม่อง2เส้นเครื่อง2เส้น2เส้นเครื่องนี่แหละนะครับ ตำบักหุ่งเป็นแจ่ว แต่มื้อนี้มีเสื้อไผ่เซียนอาร์ตนำครับมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะฮะ <laughs> เป็นเมนูยังจึงติดตาม มาเข้าสิปีก อันนี้ เอาอย่างใส่ไฟไปเลย ไฟเข้าลุกๆเอาค้างไว้เลยครับ
โอ
เอาค้าง้ไฟไว้เลย ไฟลุกๆแอน
กล้าดีเลยไฟ
ค้างไฟไปเลยนี่ แล้วมันก็ค่อยสุกเองครับ เอาทั้งนี้ใส่ด้วยครับ เอาทั้งหัวใส่ปลาเข็งจังบ่งอ สูตรขันเขาเอาทั้งขางใส่ มันสีงอมาทางนี้ได้อาจมันห่อน หางสีงอมาทางนี้หางสีงอมาทางนี้
แม่นบ่ เป็นสูตรเนาะ
เอาอันนี้ใส่มันสีบ่ค่อยงอแห้งเอาทั้งหน้าใส่ เอา วันนี้ก็รอ ให้ปลาเข็งสุกในขณะที่ปลาเข็ง เห็นบ่ เฮาหันหัวเข้าหาไฟครับ ปลาสิโตตรงครับ มันสิบ่งอ แล้วก็สุกก็สิเสมอกันครับ สิบ่มีทั้งใดทั้งหนึ่งใหม่ก่อนกันครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งฝั่งนี่ครับ เห็นบ่ฝั่งนี้ก็คือกันครับ สุกเสมอกันครับไม่มีฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ใหม่กวนกันครับ เมนูคนนอนนานะครับผม ผู้บ่าวไทบ้าน วันนี้พิเศษนะครับ พาเสนากินอาหารญี่ปุ่นพี่น้องเลย
ก็ว่าซั่น
พอ เพราะว่าอาหารญี่ปุ่นเขามีห่อเดียว เขาสิต้มน้ำร้อนก่อนบ่หรือเอาใส่พร้อมกันเลย
ต้มร้อนก่อนก็ได้
เอา ไฟแห้งครับเสี้ยนอาจเสียเอาลงเอามา แกะถุงใส่อยู่นอกครับ วันนี้กินอาหารญี่ปุ่นครับอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีพี่น้องเอ้ย น้ำเขาห่อนแล้วครับน้ำห่อนอยู่แล้วพี่น้อง ห่อนเฟื่อนกับห่อนแก๊สเนี่ยมันสิต่างกัน ตำบักทั่วกับตำบักแตง แต่ว่าตำบักทั่วนี่บ่คือตำบักฮุงได้อาจ
แม่นบ่
ตำบักฮุงเขาสิตำเครื่องก่อนจังเอาบักฮุงลง
อืม
แต่บักทั่วนี่มันสิบ่เข้าเนื้อเขาต้องตำบักทั่วนำ ส่วนบักแตงนี่จังเอาลงทีหลังก็ได้
เอาลงทีหลังเนาะ
แม่น ตำเพราะเป็นแจ่วพี่น้อง ตำเพราะเป็นแจ่วตำบ่หลายดอก กินกับปิ้งปลา เพราะวันนี้เขามี อาหารญี่ปุ่นอยู่ ต้นบักแตงห้องกับบ่ยากดอก แบบนี้ บางคนก็ ฝานเปลือกบางคนก็บ่ฝานก็บ่เป็นหยัง กินง่ายๆ ถ้าตำพอเป็นเจียว บัดทีนี้เฮาก็สิปรุง น้ำปลา ก็เซียนอาจบอกว่าอยากให้ออกเผ็ดๆนัวๆครับแจ่ว คำว่าแจ่วมันต้องเผ็ดต้องนัวว่าซั่นเซียนอาจว่า ลองไป บักนาวหยาบหรือมีดเฮาบ่เข้า <laughs> มีดตากฝนอยู่ทุ่งพี่น้องเอ้ย อ่ะซ้ำนี่ละ บัดนี้ก็เป็นชูรสครับ ชูรสเฮาก็เปียกพี่น้อง ทำเป็นแจ่ว เผ็ดเปรี้ยว เผ็ดเปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยว เผ็ดเปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยว เรียบร้อย เรียบร้อย นี่
อืม
ปิ้งปลาเฮา
ปิ้งปลา
นี่เมนูพิเศษครับอาหารญี่ปุ่น ไผสิเชื่อว่านอนนาก็มีอาหารญี่ปุ่นกินครับ แซ่บเบิดอยู่หน้าพี่น้องเอ้ย
เบิดทุกอย่าง
แต่งห่อข้าวคือเก่าพี่น้องแต่งห่อข้าวให้เจ้าที่เจ้าทางให้ปู่ให้ย่าครับได้หน่อยได้หลายก็ต้องแต่ง ตำบักหุ่งโอ้อาหารดีเด้ ปู่เด้อย่าเด้เจ้าที่เจ้าทาง กินข้าวนำลูกนำหลาน มาหาอยู่หากินกันดูแลคุ้มครองลูกหลาน เผ็ดเปรี้ยว <laughs> สิเผ็ดเปรี้ยวอะล่ะ เฮาบ่ได้ซิม ตำบักหุ่ง ดีแต่ว่าเฮาใส่ชูรสหลายเท่านั้นเด้ เป็นจั่งใด
แม่น
เผ็ดเปรี้ยวแม่นบ่
เผ็ดเปรี้ยว
บ่เค็มบ่ บ่เค็ม บ่เค็ม มาพี่น้อง กินข้าวนำกันครับ ตำบักหุ่งปิ้งปลา ยังเปียกอยู่พื้น ยังย่างนั่งยากอยู่พี่น้อง มาเด้อ กินข้าวนำกันครับ มื้อหมานมื้อบ่หมานนั่นล่ะ หาอยู่หากินก็ได้ครับ ส่ำซื้อเลขกันแหละ <laughs> นอนไฮ่นอนนา ตอนนี้
กันเจียงหลวง
หาอยู่หากินก็มีมื้อหมานมื้อบ่หมาน คันหมานซุมื้อมันก็ดับแนว แต่ว่าก็บ่ขาดแรงขาดง่าย
กันสิกิน
แต่มาอยู่ท่งอยู่ท่าน่ะมันแซ่บเบิดล่ะ